สวัสดีนะครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทบทวนกราฟกันอีกเช่นเคยนะครับ ในท่าที่เราถนัดเนาะก็คือการทบทวนกราฟนี่แหละนะในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็เรามาดูจังหวะการเข้านะ ผมก็ไม่ต้องเป็น bias อะไรเยอะมากนะครับใน ตอนช่วงที่ทำ frame day มันค่อนข้างจะ sideway ในลักษณะนี้เนาะ ตัวกราฟเนี่ยนะครับเราดูตอนที่เปิดตลาดเลยตอน 3 ทุ่มครึ่งนะครับตอน 3 ทุ่มครึ่งก็จะเห็นว่าราคากระโดดพุ่งตัวขึ้นไปปุ๊บนะครับเป็นไงครับตรงนี้เราอย่าเพิ่งไปเข้านะครับเรายังไม่เห็นจังหวะเข้าเนาะ แล้วก็พออีก5นาทีถัดมาครับลงมาตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้ก็คือ เป็นอะไร อีก5นาทีถัดมาเราจะเห็นว่า ตัวกราฟเริ่มแสดงความประสงค์ที่จะไปนะครับก็คือราคาได้พุ่งขึ้นมาเก็บตัว buy side liquidity ตรงนี้เนาะที่เราเห็นมาตั้งแต่ตอน กลางวันนะครับแล้วก็ถ้าเราย้อนกลับไปดูวันก่อนหน้านี้ก็คือตรงนี้มันก็จะมี gap อยู่ที่มันเหมือนจะ respect เนาะแต่ว่าดูการ respect ของมันนะครับก็เรียกว่าแบบ หยามอะไรไม่ใช่ว่ามันไม่ค่อย respect เท่าไหร่มันมาแบบทะลุนะแต่ว่าสุดท้ายก็คือเราต้องดูที่ตัว เนื้อเทียนแท่งเทียนว่ามันไปปิดยังไงนะครับแม้ว่าราคามันจะขึ้นมาเป็นไส้ขึ้นมาเนาะก็คือใครวาง stop loss ไว้ก็โดนกวาดไปหมดเลยนะตรงตัว swing high นี้ด้วยนะแต่อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีครับว่า มันเป็นการ strong ที่มันจะลงนะครับนะที่มันจะลงก็คือมันเก็บตัว stop loss ข้างบนก่อนแล้วก็ drop ลงมานะตรงแท่งนี้นะครับเรายังไม่ sell เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันยังไม่พ้นตรงโซนนี้นะมันอาจจะ sideway อยู่ต่อก็ได้นะเก็บ ข้างล่างต่อแล้วก็มานะทีนี้แท่งที่2นะครับลงมาตรงนี้เป็นตัวเนื้อละตรงนี้เรา จะ sell ยังนะแต่ว่าเราต้องไปดูว่ามัน ถ้าเกิดว่ามันทำเจตนาจะลงแล้วเพราะมันเก็บ buy side ใช่ไหมครับแล้วก็ ลงมาที่ sell side ทะลุ swing relative equal low ตรงนี้แล้วนะครับเบรกหรือว่าจะบอกว่าตรง swing low เนี่ยนะถ้าบอกว่าเทรนก็เทรนขา ลงค่อยๆลงมาใช่ไหมครับ ทีนี้พอมันเบรกตรงนี้แล้วเนี่ยเราย้อนมาดูตรงนี้มันมี gap ไหมนะมองด้วยใน time frame M5 ตรงนี้เรายังไม่เห็น gap เพราะว่ามันเป็นแบบ มันเป็นแท่งที่2ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราอยากจะดูต่อว่ามันเป็น gap ไหมนะแต่ว่าพอแท่งนี้ปรากฏว่ามันราคามันย้อนขึ้นมานะ ย้อนขึ้นมาอะไรคือตรงนี้มัน consolidate ใช่ไหมครับมันเป็นมีไส้พันกันตรงนี้เนาะ ถ้าเกิดอันนี้ผมไม่เอาเป็นหลักการแบบ ตัวเรื่องของ fair value gap หรืออะไรแต่ว่าลองคิดดูนะครับว่าถ้าราคาลงเนี้ยนะครับ retracement ลงมานะครับตรงนี้ก็คือเป็นโซนที่แบบ2ใน3ขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ เนาะ เดี๋ยวไปดูใน time frame M1 อีกทีนึงนะ โอเคว่าตรงนี้เกิดอะไรขึ้น นะครับ นะ ตรงที่มันลงเสร็จใช่ไหมครับแล้วมันก็ย้อนขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้มันมี gap หรือว่าตรงนี้ก็คือเป็นอะไรครับเป็นเหมือนจะเบรกเกอร์เนาะใช่ไหมครับตรงนี้นะตรงนี้เป็น breaker block อยู่ตรงนี้เราตีฟิโบนัชชีไว้ตรงนี้ก่อน โอเค นะ โอเคนะก็ค่อนข้างจะสวยดีนะครับนะประมาณครึ่งหนึ่งของ ตัวชุดนี้นะครับอ๋อก็คือ ตรงนี้ก็มี gap ที่ซ่อนอยู่เนาะแล้วก็ถ้าเรามาดูครับมันทำตอนแรกจังหวะใน 1 นาทีเนี่ยมันทำท่าเหมือนจะลงแต่ว่ามันกลายเป็นสร้าง relative equal low อยู่ตรงนี้นะครับ พอราคามันทำท่าไส้ขึ้นมานะครับมันเหมือนจะย่อลงมาแต่ว่ามันไม่สุด เรียกว่า มันย่อลงมาแต่มันไม่กลับตัวใช่ไหมครับมันขึ้นไปเพื่อจะเก็บตัวของ ตัว buy side liquidity นะครับแล้วก็ไป respect ตัว gap ข้างบนเป๊ะนะครับคือถึงแม้ไส้มันจะทะลุแต่ว่าเนื้อนี่มัน respect พอดีเป๊ะเลยนะแล้วก็ drop ลงมาอย่างต่อเนื่องซึ่งตรงจังหวะเนี้ยเรายังไม่ sell เพราะเราก็ยังไม่แน่ใจเรารอให้มันฟอร์มชัดๆก่อนตอนนี้มันเบรกทะลุลงมาเรียบร้อยนะครับแล้วมันก็ลงมาแบบ ย่อๆตรงนี้ พอมันย้อนขึ้นมานะตรงนี้เนี่ยย้อนขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยชี้ความแตกต่างแต่ว่าเรายังไม่ sell เรายังไม่ buy สวนนะครับเพราะว่ามันยังเป็น strong ขาลงแล้วมันก็เหมือนขึ้นมา respect gap ตรงนี้ถ้ามันทะลุตรงเซตนี้ไปเนี่ยผมว่ามันก็มีสิทธิ์ที่มันจะย้อนมานะครับหรือว่า sideway ต่อเนาะแต่ว่ามันยังไม่เป็นภาพของการ จะไปต่อนะเพราะว่ามันเหมือน retracement ซะมากกว่านะครับ ทีนี้ กลับมาดูที่ M5 ตามเดิมนะครับ โอเค ทีนี้พอราคามันขึ้นมาแตะตรงนี้นะครับแล้วมันก็ drop ลงมาต่อตรงนี้เราก็คือมั่นใจแล้วว่าจะ sell ลงเพียงแต่ว่า target ทางนี้มันช่างเวิ้งว้างนะเพราะว่าไงเพราะว่าตรงลงตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตีเส้นหน่อยนะ ตรงที่มันลงมาตรงนี้เนี่ย มันคืออะไรล่ะ มันคือครึ่งหนึ่งของชุดนี้นะครับมาชุดนี้ไปดูประมาณด้วยสายตาครึ่งหนึ่งพอดีซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามัน ตรงชุดนี้มันได้ สร้าง sell side liquidity ตรงนี้เอาไว้หรือเปล่านะหรือว่าไอ้ตัว gap ตรงนี้มันยังต้องการจะมาเคลียร์ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ผมว่ามันยังไม่เหมาะที่จะ buy สวนขึ้นไปนะครับนะเพราะว่าตรงนี้มันคือมันแตะตรงนี้เลยนะพอคือตรงนี้เรา sell ตามชึบใช่ไหมครับมันก็จะ ลงมาแต่พอตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะ buy จากชุดนี้เลยหรือเปล่านะถ้าใครเล่นแบบไอ้ demand supply zone นะก็อาจจะ เสี่ยง sell เสี่ยง buy ขึ้นไปนะครับแต่ว่าเป็นผมก็จะไม่กล้านะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันยังอยากจะเอา gap ตรงนี้อีกทีหนึ่งหรือเปล่าซึ่งมันก็เอาเนาะมันพอมันย้อนขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมครับเห็นว่ามันไม่พ้นเนื้อตรงนี้เนาะ แล้วมันก็ทำย่อ ทำย่อลงมานะครับขึ้นแล้วก็ลงมาอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าตรงนี้แหละนะครับก็คือตรงนี้มันใต้ชุดนี้ละนะผมตีเป็นเส้นอีกเส้นหนึ่งก็คือตรงใต้ชุดนี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะมีไส้อยู่เนาะตี gap ดีกว่านะ gap ตรงนี้นะครับ เนาะ gap ตรงนี้เลยนะโอเคไม่เป็ดต้องกด Ctrl ช่วยโอเคครับนะตรงนี้มันมี gap ใช่ไหมครับนะแล้วก็มีชุดนี้ที่เป็น breaker block เหมือนกันนะครับ โอเค ก็มาลงมาแตะ gap ตรงนี้แล้วก็ค่อยกลับตัวขึ้นนะครับตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้มันสร้างเป็นอะไร เป็น equal high อยู่ข้างในนะครับมันก็เรียกว่าเป็น internal range liquidity ได้นะครับคือสมมติว่ามันอยากจะลงต่อเนาะถ้ามันอยากจะลงต่อตรงนี้ก็คือเป็น internal range liquidity ที่มันจะเซลลงต่อใช่ไหมครับก็เพราะฉะนั้นเรา คิดว่าตรงนี้มันจะเด้งนะแต่ว่า target เราก็คือ จะขึ้นมาที่ internal liquidity ก่อนยังไม่คิดว่าการที่มันไปกวาด buy side แล้วมันจะปล่อยนะครับก็คือหมายความว่ามันไม่ได้จะทะลุขึ้นมาเพื่อจะรับคนที่ค้าง buy อยู่ตรงนี้นะครับมันยังไม่น่าจะไปถึงเพราะฉะนั้นเราเอาชัวร์เราก็มาตรงนี้งั้นแต่ถ้าเรามองตรงนี้มันเป็นช่องว่างที่มันค่อนข้างจะชัดเจนนะครับมัน เราไปดูใน M1 อีกทีหนึ่ง เนาะตอนที่ราคามันลงมาแตะตรงนี้นะครับ บางทีต้องขออภัยกับที่ต้องย่อจอไปมานะครับโอเค ก็จะเห็นว่าตอนที่ราคามันลงมารอบแรกเนี่ย consolidate นิดนึงลงมาแตะตัวของ gap ใช่ไหมครับแล้วมันก็ขึ้นมานะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น displacement ที่เกิดจากที่มันมาจาก liquidity จริงๆเพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยเป็น key สำคัญที่เราจะ เข้า buy นะครับโอเคเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ถ้าจะ buy เราก็เสี่ยง buy ตรงนี้ได้นะครับ เข้า buy ตรงนี้ นะ โอเค แล้วก็ที่สำคัญอีกอันนึงคือดูเวลานะครับตอนที่ราคามันลงมาแตะตรงนี้เนี่ยนะครับ38 39 40 42 43 44 45 ตรงนี้นะครับก็คือมันเริ่มย้อนละใช่ไหมครับแล้วก็ตอน45มันลงปุ๊บ5ตรงนี้คือ50นะครับ50มันขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วเนาะแล้วก็ช่วงต้นชั่วโมงนี้มันก็ ย่อลงมาครับที่นั้นอันนี้ก็เป็นคีย์หนึ่งนะครับก็คือตรงช่วงต้นชั่วโมงนะครับเราสามารถเข้ามา buy ตรงนี้นะครับ stop loss ก็อยากจะตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ออกที่ไหนก็คือออกที่ equal high นะครับของ ตัว M5 ตรงนี้นะ equal high ตรงนี้เป็น low hanging fruit ง่ายๆเลยนะ ชัวร์ๆนะครับ นะหรือว่าถ้าใครบอกอยากจะเข้าเร็วกว่านั้นก็ลุ้นหน่อยตอน 4 ทุ่มครึ่งนะครับนะตอน นะต้องขออภัยสลับจอไปมานะ ตอน 4 ทุ่มครึ่งก็จะเห็นว่าตรงนี้มันลงใช่ไหมครับแล้วมันก็พุ่งตัวขึ้นมาละนะถ้าเกิดว่ามันเคลียร์พ้นตรงคือตรงนี้เราสามารถลุ้นได้ว่ามันจะ กลับตัวขึ้นมาใช่ไหมครับ ก็คือตรงนี้เป็น order block เนาะ buy ตรงไหนเนี่ย อันนี้คือ buy นะ <laughs> นะโอเคนะก็คือพอเซตนี้นะครับ เราลุ้นได้1ไม้เนาะแต่ว่าเรายังกลัวจะติดเซตนี้ใช่ไหมครับ เราก็ออกที่ตรงนี้ก่อนเนาะ โอเคนะ แต่ว่าตรงนี้มันก็เป็น low resistance liquidity นะ เพราะว่ามันลักษณะมันค่อยๆ ลาดลงอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่ามัน high ขึ้นมาอย่างนี้นะมันก็ ไม่น่าจะ ได้นะครับ งั้นพอราคามัน แตะขึ้นมานะ เราก็ย่อลงใช่ไหมครับ นะคืออันนี้หนึ่งเราได้หนึ่งไม้ละ แต่พอราคาที่มันติดตรงนี้แล้วมัน retest ลงมา เราก็ต้องสังเกตว่าปฏิกิริยาที่มันเข้า gap ตรงนี้มันคืออะไร ถ้าเกิดว่ามันลงมาใน gap นี้นะครับ แล้วมันก็ลงต่อคือมาปิด gap เลยนะ เราก็ยังลุ้นๆอยู่ใช่ไหมครับ แต่ว่าพอมันลงมาปุ๊บ มันก็ ย่อขึ้นมานะครับทำท่าจะไม่ลงละนะครับ มันค่อยๆดันตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทำให้เรา ก็มีลุ้นว่ามันจะ ขึ้นต่อได้เหมือนกันเนาะโอเคอ่ะพูดแล้วงงๆอยู่นิดหนึ่งนะ แต่ว่าก็ดูพฤติกรรมกราฟมันเป็นอย่างเงี้ยนะ โอเคอันนี้ใน M5 ต่อไปนะครับ ก็จะเห็นว่าพอราคามันขึ้นมานะครับ ตรงนี้คืออย่างที่บอกเป็น buy side liquidity นะ แล้วก็ราคาก็ sideway อยู่ ตรงนี้นะทำท่าจะลงนะทำท่าเหมือนจะติดก็คือเหมือนตรงนี้เป็น flip point อยู่นะครับทำท่าจะลงไม่ลงลงไม่ลงลงไม่ลงนะครับ แล้วก็ค่อยๆนะครับ ค่อยๆ retrace ขึ้นมานะครับ จนกระทั่งถึงตรงเนื้อตรงนี้ก็เป็น rejection block ตรงนี้นะราคาได้ขึ้นมาถึงตรงไส้บริเวณไส้แล้วก็drop ลงมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น fair value gap นะครับที่เกิดขึ้นเนาะ โอเค นะ เพราะฉะนั้นพอราคา retrace ขึ้นมานะ ตรงนี้ low hanging fruit ของเราอีกแล้วก็คือ equal low นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ sell ตรงนี้ได้นะว่า sell ปุ๊บตรงนี้ stop loss ก็อาจจะเหนือตรงนี้นะครับ เพราะว่าสวิงเนี้ยคือเป็น swing high สุดก่อนที่มันจะลงใช่ไหม แล้วก็ low hanging fruit ของเราก็คือใต้นี้นะ แล้วก็ข้างล่างนี้ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะลง ไปสักกี่มากน้อยนะครับแต่ว่าก็จะเห็นว่าพอมันลงแล้วมันก็ลงทะลุไปเลย แล้วก็มี gap อยู่นะครับ ราคาขึ้นมาหา gap ตรงนี้แล้วก็ ลงต่อนะ แต่มันก็ดึกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปลุ้นมากนะ โอเคนะก็อันนี้ก็เป็น ไอเดียนะ ตัว main idea ของคลิปนี้ก็คือว่า เราอุ้ยขออภัย นะครับ ก็คือเราก็ดู price action ที่มันค่อนข้างชัวร์นะ ที่สำคัญคือราคามันอาจจะวิ่งเข้ามาหาตัว internal range liquidity ได้เหมือนกันนะหรือว่าถ้าราคามันออกจาก internal range liquidity เราก็จะมองไปที่ target เดิมที่เราเล็งไว้จาก time frame ใหญ่ได้นะ งงไหม นะก็โอเค ถ้ามีคำถามยังไงเพิ่มเติมก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เช่นเคยนะครับเนาะว่า แล้วก็ถ้าเกิดตรงไหนมีความเห็นแย้งยังไงก็บอกได้ครับผมก็ อยากให้เพื่อนๆมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ เนาะส่วนเป้าหมายระยะยาวของ